ตรงนี้ตะตรงนี้ นาริตะ ตาเอ้ยไปเที่ยวเร็วบอกกับแม่ไปแล้ว นาริตะ ตาจ๋า ตะนาริตะ หนูมีนามว่านาริ ตะ หนูมีนามว่านาอิ ตะ ดูก็เร็วของคนจุดปวดอยู่ หนูมีนามว่า นาอิตะ หาหนาแล้วลุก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  เจ้าใส่ไปเจ้าอ่ะหาไปเจ้าเร็ว ลุกเร็วเอามือมาขอมือหน่อยขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ หนูมีนามว่า นาอิตะ เวลา ไปเที่ยวเร็วๆจะกินตูดเจ้านะ เจ้าไม่ลุกก็จะกินตูดเจ้านะ เฮ้ยเฮ้ย เธอทำอะไรอะ นาริตาจังแสงทองฟินแลนด์ได้เลย ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน วาย เออเฮ้ย เฮ้ย แต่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 เธอสวย เธอสวย เร็วพ่อกับแม่ไปแล้วค่ะเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ยูเนียนมอลล์นะพี่น้อง มายูเนียนมอลล์ กับเส้นทางลาดพร้าวนะวันนี้เขาจอดมาไหนเขาเลยมาจอดนอกตึกพี่น้องมาจอดนอกตึกมันนี้พ่อกับแม่เพื่อนนั่นอยากเข้าห้องน้ำเลยไปก่อนพอเพื่อนนอนหลับทั้งรถ ตอนนี้คุณแม่บอกว่าให้ปลุกหนูนะคะให้นอนนานไม่ได้เพราะว่ายังมันขึ้นหน่องมานอนขันนอนอิ่มหลายยังมันขึ้นเพื่อนมานอนเป็นวันนี้ ปลุกเลยค่ะหนูมีน้ำ หนูมาช้อปปิ้งกรุงเทพค่ะ หนูมาช้อปปิ้งที่กทม เมื่อเช้าไปวันเกิดคุณพ่อในห้างมานะคะก็เลย แวะมาทานข้าวกันนะคะที่ยูเนียนมอลล์บันนี้ ป้าแจ๋วกับคุณอานะคะไป แฟชั่นไอแลนด์นะคะ แฟชั่นไอแลนด์ ไปคนละขั้นพี่น้อง นี่ล่อองค์หญิงอยู่มันล่อมันซืนกันนี่ ขอมือคนสวย ขอมือคนสวย ยังไม่น่าหอมแก้มมาแล้วอ่ะจุ๊บจุ๊บแก้มมาแล้ว หอมมือไหน อ่าหอมจังเลย อ่าหอมจังเลย อ่ะลุกลุกอ่ะนาพายลุกก็แล้วอือจำอือจำขี้เศร้าจังเลยเจ้าจะขี้เศร้าไปไหนเนี่ยไอ้นี่อือจำ จะขี้เศร้าไปไหนเนี่ย ลุกขึ้นบัดเดียวนี้ ไอ้ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว เย้ ไปไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งพูดชี ช้อปปิ้ง มาพากระเป๋าอีหนูมานำเอากระเป๋าอีหนูมานำ เอาล่ะเอากระเป๋ามาด้วยค่ะ แต่กระเป๋าหนูเอามา ไปเราเด้อนะบ๊ายบายเราเด้อบ่ลูกจังเถื่อน่ะ มาเร็วพ่อกับแม่รออยู่ เร็วจ้าเร็ว นาริตาจัง แสงทองฟินแลนด์ นาริตาจังแสงทองฟินแลนด์ ไอ้เต้าหมูมาหันหลังในกล้องทำไมเนี่ย เอาตูดคนกันนะ เอาตูดคนกันนะ เนี่ยเอาตูดคนกันเนาะ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อนะบ๊ายบายเลยเด้อ ไปชาฟ้ากระเป๋าเราเด้ นี่กระเป๋าหนูก็พกนมแล้วนะคะ มีนมมีอย่างพร้อมพี่น้อง ไปแล้วนะ นาริตา โอ้ยป่วยเอาคนกันพี่น้อง ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะค่ะมาใส่รองเท้าแล้วพี่น้องมาใส่รองเท้าเตรียมกระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะพายเอา มากระเป๋าหนูเร็ว ปุ๊บ หนึ่งสองจ้ำไป่ะมานี่ ไป ไปเลย let's go let's go มาไปไป โอ้ อืม โอ้ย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 คนตื่นนานไหมโอ้ย อืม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  นี่พี่น้องแล่นแล้วนะแล่นแล้วแล่นแล้ว วิ่ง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  พี่น้องยังไหม บาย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  เสียหอดพ่อกับแม่เป็นเมื่อมือนี้ มาหันกับพ่อ เอฟ ซี เด้อพี่น้องมาสองคนกับพ่อ เอฟ ซี น้องนาริตาเพิ่นมาจากอังกฤษนะพี่น้อง ไป เดิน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  แนวเพิ่นมักบัดนี้ขึ้นมันในเลื่อนพี่น้องแล้วพาเพิ่นขึ้นก่อนนะ เฮ็ด ย่างผ่านตุ๊กตาแล้วบัดนี้พี่น้อง ย่างผ่านของเหรียญแล้ว โย่โย่โย่ นี่นี่ ไหนคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะไปไปไป ไปเลยไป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  พ่อกับแม่อยู่ไหนนะ เพลงอยู่ไหนเพลงอยู่ตู้ไหนไปไปไป เพลงอยู่ตู้ไหนไปเต้นเต้นเต้น โอ้ เต้นฮับฮับฮับ ไปหนูอ่ะยังยังแล้วนะหนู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 ไปแล้วดูนะไปแล้วดูไป ไปละไป ไปเร็ว ไปไป เต้นแล้วนะเต้นเต้น เต้นอะไรหนูอ่ะไทยตูไทยตูไทยตู ปะปะปะพ่อกับแม่รออยู่ ปะปะค่ะโอ้ยฝากของเล่นมากนะพี่น้องเอ้ย อ่ะเดิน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 
พี่เอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
นาริตะใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะดาพี่สวยสวย
สวัสดี
สวยสวยโอ้ยพอได้ เอฟ ซี พุ่นนะยิ้มหวานยิ้มหวานให้หนึ่งที
เป็นจะสร้างแต่
ยิ้มหวานหนึ่งที นะ โชว์ฟันหรือยังฟันสวยไหม เต้นให้พี่ดูก่อนเต้นให้พี่ดูก่อนแล้ว เต้นเต้นถ่ายจูถ่ายจูถ่ายจู ไปอ่ะพ่อกับแม่ไปบาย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 พี่ก่อนส่งจุ๊บส่งจุ๊บไปก่อนทางนู้น ไป ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเต้น โอ้ยไป ไปแล้วไปแล้ว มันจะไปจะมันจะขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนี้ เร็ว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  โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะเดี๋ยวไปกินบาร์บีคอนนะพี่น้องนี่ถึงแล้วนะข้างหน้านี่ อ่ะบ๊ายบายจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บเลย บายจุ๊บเธอดิบายบายสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บนี่ตรงนี้ตรงนี้ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก็ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แปะตรงนี้